ครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องตัวจริงดาบมังกรหยกภาคสอง ตัวจริงเตียซำฮงกับสำนักบู๊ตึ๊งนะครับ เอาละครับก็เล่าไปเรื่องแล้วนะครับก็คือพรรคเม้งก่านะครับอ่าคราวนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเตียซำฮงกันบ้างครับ ขอเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องนิยายในเรื่องดาบมังกรหยกก่อนนะครับหลายคนนี่อาจจะไม่เคยไม่เคยดูหรืออ่านเรื่องดาบมังกรหยกนะครับ ก่อนที่มีสำนักบู๊ตึ๊งที่ก่อตั้งโดยจางซางฟงในภาษาจีนกลางครับหรือเตียซำฮงนะครับในภาษาแต้จิ๋วครับชื่อเดิมคือเตียกุนป้อนะครับในนิยายระบุว่าเขานั้นเริ่มต้นเป็นศิษย์ของไต้ซือกักเอียงนะครับที่วัดเส้าหลิน ในนิยายระบุว่าไต้ซือกักเลี้ยงเนี่ยครับสั่งให้เตียกุนป้อเนี่ยครับลงจากวัดเส้าหลินเนื่องจากวัดเส้าหลินกำลังมีภัยโดยเฉพาะการลุกลานของสามผู้วิเศษแห่งเขาคุนลุ้นแต่หลังจากเตียกุนป้อเนี่ยครับได้ลงจากวัดไปเขาก็ได้พบกับก๊วยเซียงและร่วมเดินทางไปจนได้มาก่อตั้งสำนักบู๊ตึ๊งและเปลี่ยนชื่อเป็นเตียซำฮงโดยคำว่าซำฮงนั้นแปลว่ายอดเขาสามลูกนะครับ รับศิษย์คนแรกเจ็ดคนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงรวมกันรวมเรียกว่าเจ็ดกระบี่บู๊ตึ๊งโดยมีหลานศิษย์เป็นตัวเอกของเรื่องดาบมังกรหยกและเตียบอกกี้ที่ต่อมากลายเป็นประมุขพรรคเม้งก่าและมีบทบาทในการขับไล่ชาวมองโกลในนิยายด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องจริงกันบ้างครับขอเริ่มต้นจากเรื่องเขาบู๊ตึ๊งก่อนครับเขาอูตังนะครับหรือเขาบู๊ตึ๊งเนี่ยครับบู๊ตึ๊งนี่เป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนนะครับเป็นเทือกเขาที่ตั้งอยู่ในมณฑลหูเป่ยประเทศจีนนะครับถือเป็นภูเขาที่มีความสำคัญของลัทธิเต๋ามากที่สุดมีชื่อเรียกว่าไท่ฮั่วซัวหรือไท่เหอซานมียอดเขาสูงสุดคือเทียนจู่เฟิ่งที่เล่ากันว่าเจ้าชายจินบูแห่งแคว้นจิงเล่อในสมัยราชวงศ์ฮั่นนั้นได้เดินทางมาบำเพ็ญพจน์ที่นี่จนสำเร็จมรรคผลบนเขาไท่ฮั่วซานแห่งนี้จนเง็กเซียนฮ่องเต้ได้แต่งตั้งท่านจินบูเป็นเทพดูแลภาคเหนือและได้ชื่อว่าจินบูโดยตำนานเล่าว่าคืนหนึ่งมีมารมาผจญท่านจินบูได้สังหารมารจำนวน สองแสน ตนภายในระยะเวลาคืนเดียวเท่านั้น สิ่งนี้เองทำให้ฮ่องเต้มีประเพณีการไหว้บูชาเทพเจ้าจินบูหรือปรมาจารย์เจินอู่หรือเทพเจ้าเสวียนอู่นั่นเองนะครับ ในภาพวาดของท่านจินบูนั้นที่เป็นหัวหน้าเหล่าเทพนั้นจะมีลักษณะคนผมยาวมีรัศมีมือขวาถือกระบี่มือซ้ายถือมุทาเท้าข้างหนึ่งเหยียบงูอีกเท้าข้างหนึ่งเหยียบเต่าซึ่งเป็นมารที่ท่านปราบได้แต่ไม่ได้ฆ่าเพราะเห็นคุณประโยชน์ของมัน ทำให้บางทีเราจะพบสัตว์ดูแลประจำทิศเหนือเป็นรูปงูพันเต่านั่นเองโดยเมืองไทยถือว่าตัวเหล่าเอี้ยในในศาลเจ้าพ่อเสือนั้นเป็นที่สถิตของเทพเจ้าจินบูนั่นเองนะครับยุคถัดมานะครับเขาบู๊ตึ๊งนะครับก็มีหลี่ทงปินนะครับคนในสมัยราชวงศ์ถังมาปฏิบัติธรรมที่นี่จนได้สำเร็จเป็นเซียนและได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในคณะแปดเซียนนอกจากนี้ยังเป็นผู้วางรากฐานในสำนักชวนจิ้งก่านะครับผมได้เล่าไปแล้วนะครับในคลิปชวนจิ้งก่านะครับก็ติดตามไปรับชมกันได้นะครับ เรามาเล่าถึงเตียซำฮงกันบ้างครับเล่าเรื่องเขาไปแล้วครับเตียซำฮงนั้นตำนานนั้นมีเรื่องเล่าแตกต่างกันออกไปหลายเวอร์ชันนะครับผมขอเลือกเวอร์ชันที่เป็นบันทึกของชาวบู๊ตึ๊งเองนะครับ บันทึกนี้ครับระบุว่าเตียซำฮงนะครับเกิดในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพั พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงปลายรัชสมัยของราชวงศ์ซ้องหรือซ่งนะครับโดยท่านเป็นชาวเมืองอี้โจวครับมีบิดาเป็นนายทหารทำให้ได้รับการฝึกวิทยายุทธตั้งแต่เด็กต่อมาเข้ารับราชการในสมัยหยวนแต่กลับศรัทธาในแนวคิดของกัวเงียนชวนหรือกัวหย่าชวนนะครับจึงลาออกจากราชการมาบวชเป็นนักบวชที่เขาจงหนานซานได้เรียนวิชาลัทธิเต๋าเขาจงหนานซานเนี่ยครับเป็นที่เดียวกับที่เฮงเต็งเอียงเนี่ยได้ออกบวชเหมือนกันนะครับได้ออกบวชเป็นนักพจน์เหมือนกันนะครับจนสำเร็จบรรลุผลต่อมาเริ่มรับศิษย์และไปก่อตั้งสำนักที่เขาบู๊ตึ๊งโดยระหว่างนั้นได้วิเคราะห์หาสาเหตุที่ทำให้อายุคนนั้นยืนยาวและสุขภาพดีจึงได้ศึกษาวิชาแพทย์และท่าออกกำลังกายต่างโบราณต่างๆเพิ่มเติมจนแตกฉาน เมื่อแตกฉานแล้วท่านก็มักจะสะพายขิมและกระบี่เพื่อท่องเที่ยวไปเนื่องจากท่านเคยศึกษาวิชาของขงจื๊อมาก่อนท่านจึงมีความรู้ด้านดนตรีและอักษรศาสตร์เป็นอย่างดีโดยได้เขียนหนังสือไว้หลายเล่มเล่มที่สำคัญคือหลักลัทธิเต๋าและอีกเล่มหนึ่งนะครับที่สำคัญมากเลยครับก็คือหลักวิทยายุทธนะครับซึ่งหากไม่เจาะลึกลงไปหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นคัมภีร์วิทยายุทธขั้นสูงแต่ความจริงแล้วนะครับหลักวิทยายุทธเล่มนี้ของเตียซำฮงเนี่ยครับเป็นเพียงการรวบรวมท่าออกกำลังกายที่สืบทอดมาแต่โบราณกับท่าป้องกันตัวพื้นฐานของชาวเมืองที่เขาได้เดินทางท่องเที่ยวไปนะครับเตียซำฮงมารวบรวมไว้ในหนังสือเท่านั้นทำให้วิทยายุทธเริ่มต้นของบู๊ตึ๊งนั้นจึงเป็นท่าตั้งรับเป็นหลักไม่เน้นท่าโจมตี เอาละครับเรามาพูดถึงเตียบ่อกี้ตัวจริงบ้างดีกว่าครับโดยศิษย์ของเตียซำฮงนั้นมีเจ็ดคนในนิยายให้เตียชุยซัวมีลูกชื่อเตียบ่อกี้ที่เป็นตัวเอกนั่นคือเตียบ่อกี้นั้นควรจะเป็นหลานศิษย์หลานของเตียซำฮงนั่นเองครับแต่ความจริงแล้วนะครับศิษย์คนนี้นะมีชื่อมีชื่อเสียงที่สุดนะครับโดยมีชื่อว่าเตียซ่งโค่ยหรือจางซงซี่นะครับที่บางตำราระบุว่าเตียซ่งโค่ยเป็นศิษย์หลานของเตียซำฮงมากกว่านะครับซึ่งจะเหมือนกับเตียบ่อกี้ในนิยายที่เป็นศิษย์หลาน โดยเตียซังโคยเนี่ยครับมีลักษณะเป็นคนผอมบางสุภาพเรียบร้อยและเป็นบุคคลที่มีพลังมากที่สุดตำนานกล่าวว่าแม้ท่านจะอายุหนึ่งร้อยปีแล้วก็ตามครับยังสามารถใช้พลังฝ่ามือฟาดหินนับร้อยชั่งวางเรียงกันสามชั้นแตกออกเป็นสองชิ้นได้ทั้งหมด ขณะที่ครั้งหนึ่งพระจากวัดเส้าหลินมาขอประลองด้วยปกติเตียซังโค่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้มาโดยตลอดแต่ครั้งนั้นยากที่จะหลีกเลี่ยงท่านจึงต่อสู้ด้วยท่านั่งและใช้เพียงฝ่ามือสู้เท่านั้นแต่ก็ยังสามารถทำให้พระจากวัดเส้าหลินนั้นล้มลงได้ต่อมาท่านจึงได้รับศิษย์เอิบอินกัวนะครับหรือเย่จินฉวนต่อมาคือตันซื่อหมินนะครับหรือตัวซื่อน้ำซึ่งรับรับศิษย์ต่อต่อกันมาเรื่อยๆครับจนถึงกำหงตีครับจอมยุทธที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคราชวงศ์ชิงได้รับศิษย์ชื่อตั้งไหชวนหรือตงไหชวนซึ่งเป็นผู้คิดค้นวิชาฝ่ามือโป้ยช่วยนะครับและหยางลู่ชานอย่างไรก็ดีครับสำนักบู๊ตึ๊งนั้นถือว่าเป็นสายบู๊ของคนที่มีฐานะดีและลูกศิษย์ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีการศึกษาดีมีเงินเพียงพอที่จะซื้อกระบี่มาเป็นอาวุธติดตัวข้อดีของบู๊ตึ๊งก็คือเนื่องจากลูกศิษย์นั้นเป็นคนที่มีการศึกษาดีวิทยายุทธต่างๆนั้นจึงมีการจดบันทึกไว้และถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องต่างจากวิทยายุทธของค่ายอื่นนะครับที่มักจะอาศัยการถ่ายทอดด้วยการจดจำเท่านั้นจึงพัฒนาไปได้ไกลกว่าสำนักยุทธสำนักอื่นนะครับ เอาถ้ามาพูดถึงมวยมวยไทเก๊กกันบ้างนะครับในภาษาไทยนั้นเรียกตามภาษาแต้จิ๋วครับแต่จริงๆแล้วนะครับต้องอ่านว่าไทจี้เฉวียนนะครับในประเทศไทยเรียกกันหลายสำเนียงทั้งไทเก๊กไทเก๊กไทเก๊กไทจีไทจีไทชิไทกิ๊บครับ เรียกกันหลายชื่อครับจึงต้องเรียกตามภาษาจีนกลางว่าไทจี้เฉวียน วิชามวยไทเก๊กนั้นเป็นศิลปะยุทธที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศจีนครับเชื่อกันว่าปรมาจารย์ผู้ให้กำเนิดมวยไทเก๊กคือนักพจน์จางซานฟงนะครับเมื่อกี้เล่าไปแล้วนะครับซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ แต่ความจริงแล้วเตียซำฮงนั้นเป็นเพียงคนรวบรวมท่าออกกำลังกายที่มีมาแต่โบราณและท่าป้องกันตัวของชาวบ้านมาพัฒนาเพิ่มเท่านั้นอย่างไรก็ดีครับคนจีนยังถือว่ามวยไทเก๊กนั้นคือมวยของชาวจีนมาตั้งแต่ดั้งเดิมต่างจากวิชามวยของเส้าหลินที่มีพื้นฐานมาจากต่างด้าวคืออินเดียแต่วิชามวยไทเก๊กนั้นมีชื่อเสียงในราชวงศ์ชิงโดยเฉพาะท่านหยางลู่ฉานซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดมวยไทเก๊กตระกูลหยางและภายหลังได้เผยแพร่ไปกระจายกระจายไปทั่วโลกนะครับมวยไทเก๊กถือเป็นวิชาพลังอ่อนนุ่มนะครับไม่เน้นการออกแรงแต่เน้นไปที่จิตสัมผัสกับการเคลื่อนไหวของร่างกายมากกว่าคำอธิบายก็คือจิตไปทางไหนร่างกายต้องไปทางนั้นนะครับนอกจากนั้นการหายใจต้องสัมผัสกับการเคลื่อนไหวของร่างกายด้วยจึงต้องฝึกการหายใจอย่างหนักนะครับนอกจากนี้การเคลื่อนไหวจะต้องต่อเนื่องกันไปไม่สามารถแยกกระบวนท่าออกมาได้หลักจริงๆนั้นมีแค่นี้แต่ต้องใช้เวลาฝึกหลายปีทุกอย่างจะสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยท่าพื้นฐานนั้นจะเป็นการฝึกการบิดตัวและการทรงตัวโดยเฉพาะท่ายืนไขว้ขาและลุกขึ้นนั่งยืนสลับกันไปเป็นท่าพื้นฐานหลักแต่จะมีวิชาพลังที่แข็งก้าวปนอยู่ก็คือท่าดัชนีเข็มทองนั่นคือการฝึกนิ้วให้แข็งแรงเพียงท่าเดียวเท่านั้นในปัจจุบันมวยไทเก๊กนั้นแพร่หลายอยู่ทั่วไปมากมายนะครับหลายสายหลายตระกูลซึ่งสายมวยอันเป็นที่ยอมรับในปัจจุบันมีอยู่ห้าสายคือไทเก๊กตระกูลเฉินไทเก๊กตระกูลหยางตระกูลอู่ตระกูลอูและตระกูลซุนโดยนะครับหากเราได้ยินคนจีนพูดถึงกังฟูขึ้นมาลอยๆคนจีนส่วนใหญ่ก็จะมักจะนึกถึงไทเก๊กเป็นหลักเพราะถือเป็นวิชากังฟูของชาวจีนโดยแท้ เอาละครับเรามาลองเทียบกับนิยายดาบมังกรหยกดูบ้างนะครับเอาเรื่องจริงกับเรื่องนิยายมาเปรียบเทียบกันบ้างนะครับกิมย้งนั่นเอาอีกแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนที่อ่านหรือดูละครเรื่องนี้จบนั้นต้องเชื่อว่าเตียซำฮงนั้นเกิดในยุคดาบมังกรหยกคือยุคที่จูหยวนจางนั้นโค่นล้มราชวงศ์หยวนหรือมองโกนั่นเองแต่ตัวจริงเตียซำฮงนั้นเกิดในยุคมังกรหยกภาคหนึ่งคือปลายยุคราชวงศ์ซ่งที่กำลังโดนมองโกลุกลานอย่างหนัก และตัวจริงของเตียซำฮงก็น่าจะได้รู้จักกับเฮงเต็งเอียงด้วยซ้ำเพราะเขาบำเพ็ญเพียรกันที่เขาจงหนานซานที่เดียวกันเวลาก็ไล่เลี่ยกันแม้ว่าบางตำนานเขาอาจจะอายุยืนยาวข้ามมาถึงรัชสมัยราชวงศ์หมิงเลยก็ตามแต่นั่นเขาก็แก่มากแล้วไม่ใช่เป็นเด็กฝึกหัดที่เส้าหลินแน่ๆขณะที่อาจารย์ของเตียซำฮงนั้นที่เส้าหลินคือกักเอียงไต้ซือนั้นก็มีตัวตนจริงและยังเป็นจอมยุทธที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของวัดเส้าหลินอีกด้วยโดยหลวงจีนชื่อนี้นั้นมีสองคนคนแรกนั้นเป็นหนึ่งในหลวงจีนในยุคต้นของราชวงศ์ถังโดยพระรูปนี้นั้นเป็นคนไปช่วยชีวิตถังไท่จงเมื่อครั้งยังเป็นฉินอ๋อง ขณะที่อีกรูปหนึ่งนั้นเก่งยิ่งกว่านะครับและเป็นยุคปลายราชวงศ์ซ่งต้นราชวงศ์หยวนเช่นเดียวกับเตียซำฮงอีกด้วยเพราะเป็นคนพัฒนาวิทยายุทธของเส้าหลินจนก้าวล้ำนอกจากนี้กักเอียงไต้ซือยังแตกฉานเพลงกระบี่และยังเพิ่มฝ่ามืออรหันต์จากเดิมที่มีเพียงสิบแปดท่าเป็นเจ็ดสิบสองท่าอีกด้วยสรุปแล้วนะครับกิมย้งนั้นตัดต่อได้เนียนจนผู้อ่านนั้นหลงข้ามยุคไปถึงสองราชวงศ์เลยทีเดียวนะครับ ทั้งกักเอี้ยงไต้ซือกับเตียซำฮงนั้นความจริงแล้วอยู่ในราชวงศ์ซ่งนะครับแต่ตัวกิมย้งเนี่ยครับตัดต่อให้เขามาอยู่ในปลายราชวงศ์หยวนต้นหมิงแทนแม่ต้องเรียกว่าฉายาเสื้อสวรรค์ไร้ตะเข็บของเขานั้นทำงานอีกแล้วนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ